ผมว่าคุณแม่คิดมากไปไหม สีเขาอาจจะแค่เกรงนะครับที่คุณแม่ไปทานข้าวด้วยเขาไม่ได้ตั้งใจไปเจอกับคุณแม่ตั้งแต่แรกนะครับ
แม่ว่าแม่ไม่ได้คิดมากเกินไป ลูกต้องจำเอาไว้นะ การที่เราจะรักใครหรือชอบใครสักคน เราต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดี ผู้หญิงแต่ละคนที่แม่นัดให้ลูกไปกินข้าวกับเขา แม่รู้จักเขาเป็นอย่างดีว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและเขาทำอะไร ลูกชอบสีมาลา ชอบได้ยังไง ลูกยังไม่รู้จักเขาเลย และแม่จะบอกให้ ผู้หญิงคนนี้ ไม่เหมาะกับลูก
คุณแม่ครับ การที่เราจะชอบใครสักคนมันเกี่ยวด้วยเหรอครับ ที่เราต้องรู้จักว่าเขาคือใคร ทำงานอะไรฐานะทางบ้านเป็นยังไง
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี